สวัสดีครับ FC บอนไซมะพร้าวทุกคนนะครับผม คุณชาย Channel ครับผม ซึ่งทำเกี่ยวกับบอนไซมะพร้าว แล้วก็สตรอเบอรี่นะครับผม ตอนนี้ก็ เดี๋ยวมุ่งอยู่เกี่ยวกับการทำบอนไซมะพร้าวนะครับ สตรอเบอรี่ก็ไม่ค่อยได้ทำคลิปสักเท่าไหร่นะครับ วันนี้มาทำนี่ครับ บอนไซมะพร้าว ที่ว่าโชว์รากโชว์กะลานะครับ คือตอนเนี้ย อันนี้รากมันเยอะแล้วครับแล้วผมก็ได้ คิดไอเดีย ทำ บอนไซมะพร้าวในนี้นะครับ ลงกระถาง รากฝอยมันเยอะนะครับเราก็ตัดซะ ตัดไปเลยไม่ต้องเสียดายนะครับ ดูไปพร้อมกันเลยครับ นี่ รากฝอยนี่เราต้องตัดทิ้งนะครับเพราะว่าถ้าเกิดมันโดนอากาศนั่นแล้วก็ มันก็จะเหี่ยวมันจะแห้งไปนะครับ แต่รากเส้นใหญ่ก็อยู่ได้นะครับ แต่ที่เห็นเนี่ยที่มัน ยังสดยังแบบยังอย่างเงี้ย <laughs> เอาง่ายอย่างเงี้ย คือผมเลี้ยงรากไว้ในน้ำนะครับ นี่ก็ต้องมาตัดมาแต่งเนาะ ตัดแต่งซะเอารากฝอยออกไปนะครับเพราะว่ามันไม่ได้อยู่ในดินนะครับ มันจะลอยอยู่ คือให้โดนอากาศนะครับผม อันนี้ก็เป็นการทำโชว์รากนะครับ เล็มไปเลยนะครับ ถ้าเกิดแบบว่าเราไม่ได้เล็มนะครับเราปล่อยมันไปอย่างเงี้ยเวลามันแห้งอ่ะเราก็ต้องมาตัดมาแต่งใหม่อีกครับถ้าเป็นอย่างนี้คือก่อนจะเอาลงกระถางนะครับ เราก็แต่งจัดการเล็มรากฝอยออกไปเลยนะครับทิ้งไปเลย ไม่ต้องเสียดายนะครับ เดี๋ยวมันก็งอกใหม่ มือใหม่ บางคนนะครับ ได้พูดคุยกับผมมาว่า เลี้ยงเท่าไหร่ก็ตายเลี้ยงเท่าไหร่ก็ไม่รอดนะครับ ต้องศึกษาต้องใจเย็นๆนะครับการทำบอนไซเนี่ยเราจะมารีบร้อนใจร้อนไม่ได้นะครับ บางคนก็บอกว่า ผมกรีดหักประจำเลยหมายถึงเนี่ยครับยอดเนี่ยคือกรีดกาบแล้วก็มันหักมันขาดนะครับ ก็เลยมาขอวิธีผมให้ผมแนะนำนะครับผมก็เลยทำคลิปบอกไปนะฮะ ก็อย่างนี้นะครับใครที่ทำคลิปนะครับใครที่ทำบอนไซมะพร้าวนะครับแล้วก็ ทำช่องหรือไม่ทำช่องก็แล้วแต่นะครับช่วยทำคลิปนะครับผม แล้วก็ลงในช่องนะครับ เอาให้ผมดูหน่อยนะครับผมจะได้ถ้าผมเห็นภาพเห็น การเคลื่อนไหวอะไรเงี้ย ผมจะได้วิเคราะห์ได้นะครับไม่ใช่แบบว่ามาพูดคุยแล้วก็ <laughs> มันเป็นอย่างนั้นมันเป็นอย่างนี้อะไรเงี้ยผมคือผมจะ วิเคราะห์บอกไปได้นะครับว่าสาเหตุมันเพราะอะไรเงี้ยฮะ นี่นะครับ มันก็จะเหลืออย่างนี้นะครับ นี่ เห็นไหม มาต่อตรงนี้นะครับ ผมได้ไปเจอตอไม้ไม่ใช่ตอไม้นะครับ มันเป็นไม้ที่มันแห้งมันเหี่ยวมันผุมานะครับ ผมก็ไปเจอมาผมก็มาคิดไอเดียว่าลองเอาบอนไซมะพร้าวเนี่ยมาวาง บนนี่สิมันจะเป็นยังไงบ้างมันจะสวยไหม มันจะแปลกไหมอะไรเงี้ย มันจะเป็นยังไงมั่งเวลาวางแล้วอะ นี่นะครับ เดี๋ยว ก็ลองทำดูฮะ จะสวยจะ ดีหรือไม่ดีอะไรก็ นั่นดูนะครับ นี่ ก็ต้องแหวกนะครับแหวกเอาใส่ รากนะครับใส่รากมันลงได้ด้วยนะครับ นี่ ใส่ดินไปซะแล้วครับ ไม่ได้เอาดินออกเลย ทีนี้ก็ลากลงไม่ได้ <laughs> ดินกรอบดินออกไปข้างก่อนเนาะ นี่ครับ อย่างนี้นะครับ ลากเส้นยาวเราก็จะจัดวางมันได้เนาะได้ง่ายเนาะ นี่เอง นี่นะครับ มันจะเป็นอาจจะเป็นไอเดียที่มันดูง่ายๆนะครับ แต่คือก็เอามาให้ทดลองทำกันดูนะครับทำตามนะครับผม คือไอเนี่ยไม้เนี่ย ผมก็หานี่แหละครับตามป่าที่ผมอยู่นี่แหละครับป่าริมน้ำมันเป็นไม้ผุฮะ อันนี้เป็นไม้ขี้เหล็กนะครับ นี่แหละ แค่นี้เอง นี่นะครับ ก็ ในส่วนตรงเนี้ย ตรงในกระถางไอ้ตรงเนี้ยตรงถาดไอ้ตรงดินเนี่ยครับ เราก็ไปหา ก้อนหินนะครับก้อนหินจากน้ำตกก้อนหินจากทะเลเอามาวางเรียงเรียงเรียงประดับหรือ ก้อนหินที่เราก่อสร้างก็ได้นะครับใช้ได้หมดนะครับผมอยู่ที่ไอเดียที่เราจะนั่น หรือว่าจะเป็นพวก เศษ หินคุกก็ได้ครับหินคุกที่เขาใช้ทำถนนน่ะใช้ได้หมดนะ ถ้าเราเอามาทำนะครับนี่ ครับ ง่ายง่ายๆนี่ง่ายๆเลยนะครับนี่ เอาแล้วก็รดน้ำนั่นเอง เพิ่มความชุ่มไปนะครับ นี่เอง นี่นะครับแค่นี้เอง จบ แค่นี้แหละครับ ออกมาแบบเป็นแบบนี้เนี่ยให้ดูนี่นะ เป็นไงครับ ง่ายไหมครับ มันไม่ยากนะครับ มันขั้นตอนมันการเอาลงมาทำอย่างเงี้ยมันไม่ยากเท่าไหร่หรอกแต่ว่า ระยะเวลาการเลี้ยงรากนะครับ มันจะใช้เวลาค่อนข้างจะนานหน่อยนะครับ ไม่ใช่อยู่ปุ๊บปั๊บจะมาทำอย่างนี้ได้เลยนะครับผมเราต้องเลี้ยง เริ่มต้นก่อนเนาะ เริ่มต้นเลี้ยงก่อนพอมันได้ลักษณะเป็นรากเป็นกะลาเป็นรูปทรงของเนี่ยของต้นมาแล้วปุ๊บ เราก็มาคิดไอเดียว่าเราจะเอาอะไรมาเสริม มาเพิ่มมาเติมอะไรเงี้ยครับ สำหรับการวางในกระถางนะครับ แล้วก็ วัสดุที่เราจะเอา มาร่วมประกอบการตกแต่งนะครับ มันก็จะ เราต้องดูต้นนี้ด้วยนะครับ ถึงจะออกมาได้แบบเด๊ะนะครับผม อันนี้ก็ รูปแบบที่ง่ายๆนะครับ ที่ดูแล้วก็ ดูแล้วมันก็โอเคเนาะดีกับ การทำหน่อยนะครับผม นี่ คือ ขอแนะนำนะครับ สำหรับถ้าเราทำแบบนี้แล้วนะถ้าเกิดสมมติว่ารากมันเนี่ยไม่สมมุตินะครับถ้าเราทำมาแล้วเนี่ยรากมันเล็กมันไม่สามารถพยุงกะลาได้เราก็ทำแบบนี้ได้นะครับ แล้วก็หรือว่าตรงเนี้ยเราจะใช้เป็นปูนหล่อขึ้นมาก็ได้ทำให้มันเป็นรูปทรงแบบเป็นเหมือนภูเขาเป็นปล่องภูเขาไฟอะไรเงี้ยนะครับสำหรับวางนี้ แต่ถ้าเป็นแบบว่า รากมันเส้นใหญ่เส้นใหญ่เส้นอวบนะครับมันสามารถพยุงกะลาได้เราก็ทำลอยๆอย่างที่ผมได้ทำคลิปให้ดู ที่ผ่านๆมานะครับ แบบนั้นก็ได้นะครับผม อันนี้คือรากมันเล็กนะครับผมก็เลย มาทำแบบนี้ให้ดูนะครับมันก็ได้นะแบบนี้ได้เลย กดน้ำต่อครับ นี่ ไม่ยากนะครับถ้าเริ่มทำนะครับมันจะยากเฉพาะตอนที่เราไม่เริ่มทำนี่แหละ แค่นี้เองนะครับ โอเค ก็ <laughs> เล็กๆน้อยๆนะครับที่เอามาให้ดูกันเนาะ ใช้ตอมันใช้ตอใช้เศษไม้ที่มันผุที่ว่ามันอะไรเงี้ยมาทำดูนะมันก็ดูนะดูโอเคนะครับ ก็เป็นศิลปะ ชนิดหนึ่งที่ออกมาจากจินตนาการของเรานะครับ ความคิดของเราที่มันน่าจะเป็นอย่างนี้ได้เนาะอะไรเงี้ย ก็คลิปนี้ก็คงจะจบเพียงเท่านี้แหละครับ ขอบคุณนะครับขอบคุณทุกการติดตามนะครับขอบคุณ ทุกคอมเมนต์นะครับผมขอบคุณทุกไลค์ขอบคุณ ทุกคนที่สนับสนุนดูคลิปผม มาตลอดนะครับ ก็ผมก็จะ ไม่รู้จะมีอะไรตอบแทนเนาะถ้าเกิดใครมาเยี่ยมหาผมก็จะให้อันเนี้ยเนี่ย ให้บอนไซมะพร้าวไปนะครับเพราะว่าผมก็ทำเพื่อการศึกษานะครับ คืออยากทำนะครับ อยากทำอยากให้นะครับผม ใครที่มาเที่ยวหาก็ที่เป็น FC นะครับใน YouTube ผมก็ ให้เลยนะครับผมแต่ต้องเอากระถางมานะครับ <laughs> เดี๋ยวผมจะเปลี่ยนไปให้นะครับผม โอเคครับ ฝากติดตามกันด้วยนะครับผม ตามดูกันนะครับ ยังไงก็อย่าเพิ่งทิ้งกันนะครับผม จะได้คือผมอยากมีกำลังใจในการทำคลิปให้ทุกท่านดูนะครับ ยังไงก็สนับสนุนกันหน่อยนะครับผมขอบคุณนะครับขอบคุณ นิ้วล็อกครับ <laughs>